สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของณรีลดาทาโร่ทายชะตาค่ะ กลับมาพบกันวันนี้นะคะ เป็นการทำคลิป Love Story นะคะ คลิปความรัก ดวงความรักที่ให้ไพ่เป็นผู้เสี่ยงทายทำนายรักนะคะ วันนี้จะเป็นคิวของชาวลัคนาราศีมังกรค่ะ ชาวราศีมังกรก็คือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า มกราคม ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์นะคะ อันนี้อาจารย์จะแบ่งตามแบบไทย ถ้าใครรู้ตัวว่าลัคนาสถิตในราศีมังกรตามหลักของโหราศาสตร์ไทย สามารถที่จะดูคลิปนี้ได้เช่นกันค่ะ ตรงนี้เป็นดวงโดยรวมนะคะ เป็นดวงทั่วไปอาจารย์ไม่สามารถฟันธงได้นะคะ ใครจะให้ฟันธงก็ต้อง คลิกเข้ามานะคะ มาดูดวงส่วนตัวนะคะ แอดไลน์กันมานะคะ รายละเอียดค่าดูก็อยู่ในใต้ชื่อคลิปนี้แล้วนะคะ อาจารย์จะดูเลขเจ็ดตัวนะคะ เป็นรหัสชีวิตตามหลักโหราศาสตร์ไทย แล้วก็ไพ่ทาโร่นะคะ ไพ่ทาโร่ไม่มีแบบหนึ่งคำถามสองคำถามนะคะ อาจารย์จะดูแบบจริงจังนะ มีดูพื้นดวงในไพ่ทาโร่นะคะ ก็จะมีแบบ สามสิบ นาที แล้วก็เป็นแบบหนึ่งชั่วโมงนะคะ ตรงนี้ใครสนใจก็คลิกไปดูรายละเอียดกันก่อนนะคะ สนใจจริงๆก็ทักเข้ามาได้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่า ดวงความรักหรือว่า Love Story ประจำเดือนมีนาคมของชาวลัคนาราศีมังกร จะเป็นเรื่องราวแบบใด ไพ่นะคะจะขึ้นมาแบบไหนนะคะ จะหักมุมให้อาจารย์ปวดหัวได้ขนาดไหนนะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะตรงนี้ เป็นการดูดวงทั่วไปโดยรวมนะคะ ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ถ้าคิดว่าไม่ใช่เรื่องราวของคุณก็เลื่อนผ่านไปได้เลยนะคะ ใบแรก The Lover ค่ะ โอ้โห พลังงานความรักมาเต็มนะคะ Lover ขึ้นมาแล้วนะ จะเป็นความรักแบบไหนอย่างไรนะ เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อนะคะ ขอสามใบนะ พลังงานความรัก Empress ค่ะ ไพ่ของราชินี ผู้หญิงนะคะ ที่มีวาสนาบารมี หรือจะเป็น ถ้าใครเป็นผู้ชายก็เป็นหมายถึง Emperor นะคะ ผู้ชายที่มีวาสนาบารมีก็ได้นะคะ ขอดูต่อนะ กับ Hierophant นะคะ คนที่มีจิตใจที่แสนดีนะคะ คนที่ปฏิบัติธรรม เคร่งในศาสนา มีอุดมการณ์ มีความรู้ เป็นพี่ผู้ที่สอนสั่งนะคะ เป็นผู้นำทางจิตใจจิตวิญญาณ เป็นผู้ให้ความรู้กับคนอื่นๆนะคะ ทำไมพลังงานความรักขึ้นมาดีจังเลยนะคะ ความรักระหว่าง Empress นะคะ กับคนที่แสนดีนะคะ Empress หรือ Emperor กับคนที่แสนดีนะ อืม เดี๋ยวตรงนี้เรามาลุ้นกันนะคะ ว่าเรื่องราวความรักจะเป็นอย่างไร ขอดูซิ คนต้นเรื่องมีแล้วนะคะ เราขอดูเรื่องราวเลยนะคะ เอ่อ มีหนึ่งเหรียญนะคะ มีหกดาบค่ะ ขอดูต่อนะคะ สามถ้วยค่ะ อุ้ย ขออภัยนะคะ ต้องมาลุ้นกันนะคะ หนึ่งเหรียญ หกดาบ แล้วก็สามถ้วย ขอดูต่อนะ Hermit ค่ะ <laughs> Hermit หรือนักบวชนะ ความหมายใกล้เคียงกันมากเลยนะคะ ตรงนี้ ไพ่ฤาษีนะคะ ขอดูต่อสิ สองดาบค่ะ อันนี้เป็นไพ่ชุดใหม่นะคะ ชุดแม่มดนะคะ อาจารย์จะมีแม่มดหลายเวอร์ชันนะคะ เป็น Hangman ค่ะ ห้อยหัวต่องแต่งเลย เป็นรักที่ต้องรอหรือเปล่า ขอดูต่ออีกนิดนึงนะคะ เป็นเด็กถือดาบค่ะ ต้องรอต้องสู้ด้วยนะ <laughs> รอแล้วก็สู้ด้วยนะคะ โอ้โห มีความกดดันหลายอย่างนะ ความรักครั้งนี้ สามดาบนะ อืม รอเพราะว่าใครคนหนึ่งตรงนี้นะคะ น่าจะมีความสัมพันธ์กับคนอื่นอยู่หรือเปล่า ต้องมาลุ้นกันนะคะ เป็นไพ่ของคนที่แอบรักแอบชอบหรือเปล่า รออีกแล้วนะคะ สี่ดาบ รอรอรอ <laughs> ร้องเพลงรอนะคะ รักแล้วรอ รอหน่อยนะคะ รอนานด้วย <laughs> ขอดูต่อนะ สิบดาบ อื้อหือ รอแล้วทำไมมันเจอสิบดาบคะ <laughs> ยังไงยังไง หรือว่ารอให้เขาจบความสัมพันธ์ ขอดูซิ เป็นอะไรเนี่ย หกไม้เท้านะคะ จานว่าจานต้องไปเอาแว่นแล้วนะ <laughs> ตัวมันเล็ก อ่ะ ขอดูอีกใบหนึ่งนะคะ Chariot ค่ะ โอเคนะ ขอไปเอาแว่นแป๊บหนึ่ง อ่าค่ะ ทีนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ขอดูคนต้นเรื่องตรงนี้ก่อนนะคะ Empress ของเรานะคะ คนต้นเรื่อง Empress คนนี้นะคะ น่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงที่ดูดีอะนะคะ บุคลิกดี เป็นคนที่แต่งตัวดี เป็นคนที่อาจจะชอบของอะไรที่แต่งแล้วเสริมบุคลิกภาพของเขาอะนะคะ เขาจะดูโดดเด่นแตกต่างกว่าคนอื่น ดูมีอำนาจ ดูมีความเป็นผู้นำนะคะ เป็นคนที่มีความสามารถในการจัดการบริหารสิ่งต่างๆได้นะคะ เขาเกิดมาเพื่อแบบว่าไม่ได้แบบเป็นผู้ตามคนอื่นนะอาจารย์รู้สึกเขาเกิดมาเพื่อที่จะแบบได้เป็นตัวของตัวเอง ได้ปฏิบัติภารกิจของตนเองนะ อาจจะแบบ มีกิจการมีธุรกิจอะไรของตนเอง หรือว่าใช้ความรู้ความสามารถอะไรบางอย่างที่ ส่งเสริมให้ตัวเขาเองเนี่ยมันมีความก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปนะ ความเป็น Empress Emperor ตรงนี้นะคะอ่ะถ้าเป็นผู้ชายก็เป็น Emperor เป็นจักรพรรดินะคะ เป็นผู้หญิงก็เป็น Empress นะ แต่ต้องดูก่อนนะคะว่าชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ จะเป็น Empress หรือจะเป็น Hierophant เป็นไพ่ของฝั่งนักบวชนะคะ เดี๋ยวตามเรื่องราวไปเรื่อยๆนะคะ อ่ะขอดูตัวตนของ Empress เพิ่มเติมนะคะ Burden Empress คนนี้เป็นคนที่ต้องรับภาระหน้าที่มีความรับผิดชอบอะไรที่ค่อนข้างสูงนะคะ หรืออาจจะเป็นเสาหลักของครอบครัวหรือเปล่า หรือเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำเป็นหัวหน้านะ เป็นผู้บริหารหรืออะไรที่ต้องรับผิดชอบงานที่มันหนักๆงานที่มันเหนื่อยๆนะคะ เจอความรับผิดชอบสูงๆอ่ะขอดูต่อนะคะ Death อาจารย์ว่าเรื่องราวของความรักอะไรเนี่ยเขาอาจจะจบเรื่องราวของความรักมานะคะ หรือเดทตรงนี้เขาอาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ จบเรื่องราวความรักเพื่อรอการเริ่มต้นใหม่นะ หรือเป็นชาวต่างชาติ ขอดูต่ออีกนิดนึงนะคะ หรือเดทตรงนี้นะคะ เป็นไพ่ประจำตัวของชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ ราศีพิจิกอาจจะเกี่ยวข้องกับความรักของชาวลัคนาราศีมังกรด้วยก็ได้ Trust นะคะ เป็นคนที่ไว้ใจได้ เป็นคนที่มีความซื่อสัตย์นะคะ แล้วก็เป็นคนที่จริงใจกับคนอื่นๆนะ หรือเป็นคนที่ดูน่าเชื่อถือมีเครดิตอะนะคะ เครดิตทั้งในเรื่องของบุคลิกของตัวเขาเอง ในตัวตนของตัวตัวเขาเอง แล้วก็มีเครดิตในแง่ของการทำงานนะ ในบริษัทของเขา ในที่ที่เขาทำอยู่ ในตำแหน่งที่เขาทำอยู่ มันดูน่าเชื่อถือมากๆนะคะ บอกแล้วเขาไม่ธรรมดานะคะ Empress หรือ Emperor คนนี้อ่ะมาดู Hierophant นะคะ จะเป็นนักบวชหญิงหรือนักบวชชายก็ได้นะคะ แต่เป็นคนที่ค่อนข้างมีอุดมการณ์ใฝ่ในเรื่องของศาสนานะคะ เป็นคนที่คิดดีทำดี พยายามที่จะ สั่งสอนแนะนำคนอื่นให้ไปในทางที่ดีนะคะ ชอบช่วยเหลือคนอื่นด้วยนะคะอ่ะขอดูตัวตนเพิ่มเติมนะคะ Hierophant นักบวช เป็น The Deer นะคะ เป็นคนที่น่ารักอ่อนหวานอ่อนโยนนะคะ สุภาพเรียบร้อย gentleness นะคะ diplomacy นะคะ ทำอะไรเพื่อประโยชน์ส่วนรวมรักในประชาธิปไตยนะคะ The Deer น้องกวางน้อยที่แสนจะน่ารักนะคะ ฝั่งนี้ The Spider นะคะ เป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์นะคะ ชอบสร้างผลงาน ชอบทำอะไร ชอบช่วยเหลือคนอื่นนะคะ อ่ะ ขอดูซิ อีกหนึ่งใบนะคะ อีกหนึ่งใบ ความเป็น Hierophant นักบวชตรงนี้นะคะ เป็นคนที่ชีวิตของเขาเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆ ก้าวหน้าไปเรื่อยๆนะคะ หรือว่าเป็นคนที่มีการทำงานที่ต้องเดินทางอะไรบ่อยๆก็ได้นะคะ movement หรือย้ายงานบ่อย <laughs> เดินทางบ่อย ย้ายงานบ่อย หรือตอนเด็กๆโตมาเนี่ยคือย้ายบ้าน ย้ายที่เรียน มีอะไรเปลี่ยนแปลงในชีวิตของเขาบ่อยมากนะคะ อืม เหมือนกับเขาก็เลยอาจจะแบบเหมือนเจอการเปลี่ยนแปลงอะไรบ่อยๆ เลยรู้สึกชีวิตไม่แน่นอน แล้วเขาก็เลยเป็นอารมณ์ที่แบบว่าอาจจะปลงๆนะคะ เข้าใจสัจธรรมของชีวิตตรงนี้ก็ได้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าเรื่องราวตรงนี้เป็นยังไงนะคะ หนึ่งเหรียญ หกดาบ และสามถ้วยนะคะ แล้วก็ Hermit ด้วยนะคะ อืม อาจารย์รู้สึกว่า Hermit ตัวนี้น่าจะเป็นตัวแทนของ Hierophant นะคะ หนึ่งเหรียญนะคะ ทั้งสองคนนะคะ ทั้ง Empress แล้วก็ทั้ง เอ่อ Hierophant ของเราเนี่ยได้มาพบเจอกันนะคะ ได้มาพบเจอกันแล้วก็เหมือนกับ อาจจะเป็นเพื่อนเก่าหรือเป็นอะไรที่เหมือนกับว่า มีความ เข้าใจมีความรู้สึกดีๆให้กันนะคะ สามถ้วยกับหกดาบ เพราะฉะนั้นตรง ตรงเนี้ยในส่วนของ part อดีต อาจารย์รู้สึกว่าสองคนนี้มีความรู้สึกดีๆให้กันนะคะ แต่หกดาบดูสิมันอยู่ไกลกันน่ะ นะคะ มันอยู่ไกลกัน มันอาจไม่ค่อยมีเวลาที่จะได้พบได้เจออะไรกัน มันอยู่ไกลกัน หรือว่าเนี่ยมันมีเดทเกิดขึ้น มันมี คนใดคนหนึ่งที่อยู่ต่างประเทศหรือเป็นชาวต่างประเทศก็ได้นะคะ อาจจะนานๆเจอกันที หรือบางคนอาจจะคุยกัน อาจจะยังไม่ได้มีโอกาสเจอตัวจริงหรือเปล่านะคะ แต่ณตรงนี้มันเกิดความรู้สึกดีๆขึ้นแล้วนะคะ หนึ่งเหรียญ หกดาบ แล้วก็สามถ้วย แต่มันไกลกันนะคะ อีกฝ่ายหนึ่งนะคะ ฝ่าย Empress ของเราเนี่ย น่าจะสัมผัสได้นะคะว่า Hierophant ของเรา หรือว่าตรงนี้เป็น Hermit เป็นนักบวชนะคะ เขาเป็นคนดี เขาเป็นคนที่จริงใจ เขาเป็นคนที่ เอ่อ หาได้ยากนะคะ สำหรับคนในลักษณะแบบนี้ แล้วก็คิดจะจริงจังกับเธอนะคะ สามถ้วยกับ Hermit เขาดูรักเธออย่างจริงใจอะนะคะ หรือว่ารักเธอแบบไม่มีเงื่อนไขรัก แล้วก็อยากเข้ามาช่วยเหลือ ไม่ได้หวังอะไรจากเธอ นะคะ อืม แต่ตรงนี้นะคะ มันมีสองไม้เท้า มันมีปัญหาอะไรบางอย่างที่เหมือนกับ มันยังเคลียร์ไม่ได้ มันตัดสินใจไม่ได้นะคะ สองไม้เท้า หรือว่า มันเป็นความห่างไกลระยะทางนะคะ สองไม้เท้ามองไปไกลๆ มองถึงอนาคตแล้ว แล้วก็รอคอย อืม อาจจะมีความหวังนะ ความหวังแล้วก็รอคอยนะคะ Empress เองนะคะ อาจจะรอคอยคนรักของเธอนะคะ Hermit คนนี้นะคะ เหมือนกับว่ายิ่งคบกันนะคะ ก็ยิ่งมีความผูกพันนะ ถึงแม้ว่าจะมีระยะทางเข้ามาด้วยก็ตามนะคะ สองไม้เท้าตรงนี้ ก็ยังรอคอยที่จะได้มาเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะ ได้มาเจอตัวจริงกันนะคะ รอคอยแบบห้อยต่องแต่งเลยนะคะ ตรงนี้ มีอุปสรรคอะไรหลายๆอย่างที่เข้ามาในชีวิตของ เขาทั้งสองคนนะ อืม หรือว่าใครคนใดคนหนึ่งกำลัง ติดอยู่ในความสัมพันธ์นะคะ ดูสิมันมีสามดาบขึ้นมา แล้วก็มีหนึ่งดาบนะคะ คนที่อยู่ในความสัมพันธ์อาจารย์รู้สึกว่าอาจจะเป็นฝั่งของตัวของ Empress เองก็ได้นะคะ Empress หรือ Emperor ตรงนี้นะคะ ที่ยังมีความสัมพันธ์ที่ยังไม่สามารถจบกับความรักที่เขามีมาตรงนี้ได้นะคะ ก่อนที่จะมาเจอกับ เอ่อ Hermit หรือ Hierophant คนนี้นะคะ ก็เลยเป็นความรักที่ต้องรอคอยต้องเคลียร์กันนะคะ กับพลังของความรักของอีกคนนึงนะคะ หรือว่าเนี่ยคนรักของชาว Empress นะคะ หรือว่าไพ่อาจสลับตัวตนกันก็ได้นะคะ อาจจะเป็นคนรักของ Hierophant ก็ได้ เขาเป็นคนที่ดื้อมากๆนะคะ เด็กถือดาบนะคะ แล้วก็ไม่ยอมปล่อยอะนะคะ ไม่ยอมปล่อยให้สองคนนี้มารักกันง่ายๆนะ ก็เลยต้องรอดูสิห้อยตองแต่งรอกันนะคะ รอกันไปรอกันมานะคะ แต่ว่า อืม แต่ว่าตรงนี้นะคะ ฝ่ายที่ยังอยู่ในความสัมพันธ์เนี่ยพยายามมากมายนะคะ พยายามที่จะเคลียร์ปัญหา พยายามที่จะใช้เวลา พยายามที่จะใจเย็น พยายามที่จะใช้น้ำเย็นเข้าลูบนะคะ ในการที่จะจบกับความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ เนี่ยสิบดาบนะ พยายามที่จะจบ แต่ว่าสี่ดาบมันเข้ามา คือพยายามจบแบบว่าให้มันแบบดีที่สุดอะนะคะ ไม่ให้มันมีความแบบเจ็บปวดอะไร พยายามจบด้วยสันติวิธีที่สุดนะคะ สี่ดาบกับสิบดาบนะคะ ต้องอาศัยระยะเวลาที่เนิ่นนานดูสิ สิบดาบก็อยู่ใต้แฮงแมนการรอคอยนะคะ เออ ความสัมพันธ์ของ คนรักเก่าของ อืม อาจารย์ว่าน่าจะเป็นฝั่งของ Empress หรือเปล่านะคะ เนี่ย มันก็มีความสัมพันธ์ที่ห่างกันมาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วนะคะ มีหกดาบอยู่ข้างบนด้วยนะ เพราะนั้นตรงนี้การรอคอยตรงนี้นะคะ เหมือนกับตัวของ Empress เองเนี่ย ถึงอาจจะไม่ได้เจอคนที่เป็น Hierophant คนที่เป็น Hermit เนี่ย เธอก็อาจจะอยากจบกับความสัมพันธ์ตรงนี้อยู่แล้วนะคะ ไม่ใช่ว่าเขาจะเข้าไปเป็นมือที่สามหรืออะไรยังไงนะ เพียงแต่ว่า เอ่อ โดยความพลังอะไรบางอย่างนะคะ ดูสิสามถ้วยมันขึ้นน่ะนะคะ มันมีความคลิกกัน มันมีความผูกพันกันเกิดขึ้นนะคะ หรือถ้าสองคนนี้เคยเป็นเพื่อนกันมาก่อน เพื่อนร่วมงาน เป็นพี่น้อง เป็นอะไรกันมาก่อนใน ในที่ทำงานหรือในความสัมพันธ์ที่ เอ่อ มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์โดยทั่วไปมาก่อนนะ แต่พอได้มามีโอกาสมา พูดคุยทำความรู้จักได้มาช่วยเหลือกันในเรื่องราวอะไรบางอย่างนะคะ มันกลับทำให้คนสองคนนี้นะคะ ทั้ง Empress แล้วก็ Hierophant เนี่ยได้รักกันมากยิ่งขึ้นนะ ดูสิสามถ้วยอ่ะ มันมาจากความผูกพัน มันมาจากการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน อาจจะเป็นความรักที่เป็นแบบกัลยาณมิตรช่วยเหลือเกื้อกูลกันมาก่อน หรือพูดคุยกันให้คำปรึกษากันแล้วแบบมันซาบซึ้งใจมันผูกพันมันกลายพัฒนาเป็นความรักนะคะ เป็น lover พัฒนาเป็นความรักแบบหนุ่มสาวนะ อืมนะ มันมีพื้นฐานความรักที่ดีมาก่อนนะคะสำหรับสองคนนี้นะคะ เพราะนั้นอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ ก็พยายามนะคะ รู้แล้วแหละว่าคนรักของเราเนี่ยเป็นคนที่ดีแล้วเขาก็รอเรา เราก็เฝ้าที่จะแก้ปัญหาตรงนี้ให้ความรักของเราสมหวังเป็นจริงนะคะ แล้วในที่สุดเธอก็จบกับความสัมพันธ์ตรงนี้ได้นะ เธอได้รับชัยชนะนะคะ หกไม้เท้านะคะ แล้วเป็นยังไงนะคะ แล้วตัวเธอนะคะอาจารย์ไม่แน่ใจว่าฝั่งไหนจะอยู่ต่างประเทศ อาจจะเป็น Empress อยู่ต่างประเทศก็ได้นะคะ Hierophant อยู่เมืองไทยก็ได้นะคะ เนี่ย Chariot นะคะ คนที่อยู่ต่างประเทศก็ได้เดินทางมาหานะคะ มาพบกันนะคะ เพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งก็โสดแล้ว เคลียร์มาเรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะขอดูซิการพบกันครั้งนี้จะเป็นยังไงบ้าง เป็นยังไงต่อนะคะ หนึ่งไม้เท้า เด็กถือถ้วยนะคะ สี่ถ้วยนะคะ มันเหมือนเป็นการสิ้นสุดการรอคอยนะ อะไรที่เคยรู้สึกว่ามันมันยังคบกันไม่ได้ มันยังแบบว่า เอ่อ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เปิดเผยไม่ได้ในช่วงนั้นนะคะ เพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งอาจจะมีคู่อยู่แล้วนะ เพราะนั้นตรงนี้อาจจะเป็นความสัมพันธ์ของคนที่โสดก็ได้ หรือคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ได้นะคะ ที่อาจจะต้องมาเจอกับความรักในระหว่างที่กำลังจะเลิกกับแฟน ค่ะ ความรักในระหว่างที่กำลังจะเลิกลากับแฟนเนี่ยมันมีคนใหม่เข้ามานะคะ แล้วก็เหมือนกับยังไม่สามารถที่จะแบบคบกันได้อย่างเปิดเผยนะคะ ก็เลยแบบรู้สึกว่ายังไม่โอเคกับความสัมพันธ์แบบนั้นนะ จนเมื่อมันได้จบกันไปได้เคลียร์กันไปนะคะ สองคนนี้ก็เลยแฮปปี้มากๆ ดูสิ อีกคนนึงรีบมาหาเลย Chariot รีบมาหาเลยนะคะ คนที่อยู่ต่างประเทศรีบมาหา เขามาหาคุณเพราะว่าอะไรคะ เขาคิดถึงคุณเขารักคุณมาก เขามาพร้อมกับความรักนะคะ เด็กถือถ้วย เขามาพร้อมกับคำสัญญานะคะ เขามาพร้อมกับสิ่งดีๆที่จะเป็นการเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่จริงจังของคุณและเขานะคะ สิ้นสุดการรอคอยแล้วนะคะ ชาวลัคนาราศีมังกร อ่ะ ดูซิจะเป็นยังไงต่อ เจ็ดดาบนะคะ Wheel of Fortune สองดาบ อะไรที่มันเคยเป็นภาวะที่สับสนลังเล อะไรที่มันต้องแอบคบแอบคุยเนี่ย ดูสิ Wheel of Fortune มันเกิดขึ้นนะคะ กงล้อแห่งโชคชะตาพรหมลิขิตในเรื่องความรักของคุณสองคนเนี่ย ได้ทำหน้าที่หมุนคุณสองคนเนี่ย กลับมาเจอกันในช่วงเวลาที่มันไม่มีพันธะ มันไม่มีปัญหา มันเคลียร์กันจบแล้วนะคะ ไม่ต้องแอบ ไม่ต้องอะไรกันอีกแล้วนะคะ คบกันอย่างเปิดเผย คบกันอย่างจริงจัง แล้วความรักของคุณนะคะ Lover ตัวนี้จะทำหน้าที่นะคะ ให้ หัวใจของคุณทั้งสองคนนะ ทั้ง Empress แล้วก็ทั้ง Hierophant เนี่ย มันได้มีความรักที่สดชื่น มันได้เรียนรู้กันนะคะ มันได้พัฒนาความสัมพันธ์ไปในขั้นที่อาจจะจริงจังมั่นคงนะ เพราะตรงนี้น่าจะเป็นเรื่องของพรหมลิขิตนะคะ ที่โชคชะตากำหนดให้คนสองคนเนี่ยต้องมาพบกันแล้วก็ต้องมารักกันตรงนี้นะคะ หกถ้วยเห็นไหม ความรักนะคะ ที่ได้กลับมารักกันอย่างหวานซึ้งดูดดื่มนะคะ ดีงามมากๆเลยนะคะ ตรงนี้ อืม อาจารย์รู้สึกว่าชาวลัคนาราศีมังกรอาจจะได้คู่นะคะ ที่มีความผูกพัน คู่ที่อยู่ห่างไกลกัน คู่ที่อาจจะเป็นชาวต่างชาติหรือต่างภาษาต่างวัฒนธรรมกันก็ได้นะคะ แต่ตรงนี้ความแตกต่างของคุณและเขาเนี่ย มันไม่ได้มีผลกระทบอะไรมากนักกับเรื่องของความรักนะคะ เพราะว่า เพราะว่าพลังของความรักของคุณนะคะ ดูสิ มันมีความรักความผูกพันกันมาตั้งแต่ก่อนนี้นะคะ สามถ้วยนะ แล้วพอได้กลับมาจริงจังรักกันนะคะ ก็เป็นความรักที่หวานซึ้งหกถ้วยนะคะ ดูสิ อาจจะมีคนหนึ่งที่อายุต่างกันก็ได้นะคะ อีกคนหนึ่งเด็กกว่า อีกคนหนึ่งอายุ เอ่อ เยอะกว่ากันนะคะ แล้วก็แต่ก็ไม่ได้มีปัญหานะคะ เรื่องของวัย เรื่องของอายุเนี่ย ก็ยังรักกันน่ะ เห็นไหมคะ หกถ้วย <laughs> ความรักที่หวานแหววนะ แม้ว่าจะมีความแตกต่างกันบ้างตรงนี้นะคะ อาจารย์รู้สึกชาวลัคนาราศีมังกร ดวงความรักของคุณนะ อาจารย์ว่าโชคดีมาหลายเดือนแล้วนะคะ ตรงนี้นะ เนี่ยพบกันรักกันนะคะ พัฒนาความรักต่อกันอย่างหวานชื่นเลยทีเดียวนะคะ เป็นช่วงที่อุปสรรคมันผ่านพ้นแล้วนะคะ ใครที่กำลังจะได้เจอแฟนของคุณนะคะ ที่เดินทางมาหาในช่วงนี้ก็อาจารย์ก็ดีใจด้วยนะคะ อาจจะมีอุปสรรคจากโควิดจากอะไรเยอะแยะมากมายตรงนี้นะคะ ที่ทำให้ความรักของคุณมันต้องรอคอยนะ แฮงแมนห้อยกันต่องแต่งต่องแต่งนะคะ อ่ะ ขอดูซิ พลังความรักของคุณ Self Love นะคะ ขอดูต่อสามใบ Inner Child Say what you mean นะคะ อาจารย์ว่าพลังงานความรักของคุณทั้งสองคนเนี่ยอาจจะไม่ได้มีอุปสรรคอะไรมากมายนะคะ การที่คุณสองคนเนี่ยดีต่อกันนะคะ มันทำให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยที่เคยอาจจะเจ็บปวดกับความรักครั้งเก่าเนี่ยได้รู้จักกลับมารักตัวเองในทางที่ถูกต้องนะคะ เนี่ยดูสิ ได้ทำตัวเองให้สดใสร่าเริงนะ เพราะว่าความดี ความรักที่เป็นการให้ ความรักที่เป็นการมอบความห่วงใยนะคะ ดูแลซึ่งกันและกันตรงนี้นะคะ มันทำให้ตัวคุณเนี่ยรักตนเองอยากจะทำอะไรเพื่อเขานะคะ แล้วก็เหมือนกับ พยายามทำตัวเองให้ดูดีมากขึ้นในตัวของเขานะ พยายามเป็นคนที่น่ารัก เป็นคนที่พูดเพราะ เป็นคนที่เหมือนเข้าอกเข้าใจนะคะ แล้วก็ให้กำลังใจกับเขานะ อืม นะ มันอาจจะเคยมีปัญหาอะไรบางอย่างที่คุณสองคนเนี่ยอาจจะเคยพูดคุยกันแล้วอาจจะเหมือนไม่เข้าใจในตัวกันและกัน แต่ว่ามันก็ผ่านไปแล้วนะคะ เหมือนคุณพยายามปรับ คุณพยายามทำความเข้าใจนะคะ Say what you mean ตรงนี้นะ อาจารย์ว่ามันเป็นความรักที่ลงตัวเนี่ย ดูซิ ทั้งสามถ้วย ทั้ง Empress นะคะ เอ่อ ทั้งสามถ้วย ทั้ง Lover แล้วก็ทั้งหกถ้วยนะคะ เป็นความรักที่มันผูกพัน มันดื่มด่ำ มันดูดดื่มต่อกันมากๆเลยนะคะ มีทั้งความรักที่ทั้งห่วงใย ทั้งเสน่หาต่อกันนะคะ มีทั้ง passion ต่อกันด้วย อ่ะ ขอดูซิว่า Whisper of Love นะคะ จะแนะนำอะไรให้กับความรักของชาวลัคนาราศีมังกรนะ Be willing to express love นะคะ ขอให้แสดงออกซึ่งความรักนะคะ อาจารย์ว่าคนที่เป็น Hierophant นี่อาจจะเป็นลักษณะเหมือนเขาอาจจะไม่ค่อยกล้าแสดงออกในเรื่องความรัก แต่เขาห่วงใยคุณน่ะนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้คุณอาจจะต้องเป็นฝ่ายที่แสดงความรักนะ เจอกันกอดกันหอมแก้มกันนะคะ บอกรักกันทุกวัน <laughs> โอ้ยโรแมนติกจัง <laughs> ขอดูต่อสิ Be เอ่อ เอ่อ authentic นะคะ Be real and true to who you are and how you feel นะคะ ขอให้ซื่อสัตย์กับความรู้สึกของคุณนะคะ ขอให้แบบเข้าใจอะนะคะ ว่าตัวคุณเป็นใคร ตัวคุณต้องการอะไรกันแน่นะคะ เหมือนตรงเนี้ยการที่ Hierophant ได้เข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ เขารักในตัวตนของคุณ แล้วเขาก็สอนให้คุณรักตนเองนะคะ สอนให้คุณเข้าใจในการที่คุณควรจะทำอะไรเพื่อตัวคุณเองนะ หรือค้นหาตัวเองอะไรคือความต้องการที่แท้จริงของคุณ เพราะว่า Hierophant ของเรานะคะ เป็นคนที่สายจิตวิญญาณ เป็นคนที่เข้าใจชีวิตนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ดี เป็นคนที่แบบชอบให้คำปรึกษากับคนอื่นๆด้วยนะคะ ตรงนี้ อาจารย์ว่าคุณเนี่ย ไม่ได้สนใจคนอื่นนะ เพราะว่าคุณรู้สึกว่าคนคนนี้คือคนดีๆที่จะเข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณ เป็นความรักที่แท้จริงของคุณน่ะ คุณเลยรอเข้ามาตลอดนะคะ เอ่อ relationship pattern นะคะ It takes strength to recognize the need for change นะ มันมีความผูกพันมันคบกันมานานนะ อาจารย์ว่าคุณสองคนเนี่ยรู้ใจกันแล้วล่ะนะคะ ว่ารูปแบบความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยควรจะเป็นไปในแบบไหนอย่างไรนะคะ มีทั้งฝ่ายที่เป็นผู้ให้ฝ่ายที่เป็นผู้รับนะคะ ผัดกันให้ผัดกันรับผัดผัดกันแนะนำความ เอ่อ ห่วงใยนะคะ ความรู้สึกดีๆที่มีให้กันนะ หรือว่าแนะนำในสิ่งที่มันเป็นประโยชน์กับอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ อยู่เพื่อเป็นกำลังใจเป็นแรงบันดาลใจให้กันและกัน แล้วก็เหมือนกับ สองคนนี้นะคะ จะมาสร้างชีวิตนะคะ อาจจะมาทำอะไรสักอย่างหนึ่งร่วมกันก็ได้นะคะ แล้วทำให้แบบว่า เอ่อ เหมือนชีวิตของเขาสองคนเนี่ยมันมีความมั่นคงยิ่งขึ้นนะคะ โอเค ไหนดู ซิว่าเขาเป็นใครนะคะ เป็นคนที่เกิดวันไหนนะ เกือบลืมดู เกิดวันไหนราศีอะไรคะ นอกจากคนที่เป็น ลัคนาราศีพิจิกนะ ที่ขึ้นมาเป็นพลังของเดทนะคะ จะมีพลังของใครบ้าง ลิบ้านะคะ คนที่เป็นธาตุลมนะคะ ลัคนาราศีตุลค่ะ ตุลก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นคนที่เป็นลักษณะของ Hierophant นะคะ เป็นคนที่ดี เป็นคนที่มีอุดมการณ์ เป็นคนที่มีความรู้นะคะ แล้วก็ต้องดูแลคนอื่นๆ คนที่เป็นชาวธาตุไฟ โอ้โห ไฟมาทั้งหมดเลยนะคะ ลัคนาราศีเมษ ลัคนาราศีสิงห์ และลัคนาราศีธนูค่ะ โจทย์ของชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ คือธาตุไฟนี่เอง ขอดูต่อสิ Water <laughs> ไม่ใช่พิจิกอย่างเดียวแล้วนะคะ มากันยกทีมเลยนะคะ ลัคนาราศีมีน ลัคนาราศีกรกฎ และลัคนาราศีพิจิกธาตุน้ำค่ะ ขอดูต่อนะคะ คนที่เกิดธาตุดินเหมือนคุณนะคะ ลัคนาราศีพฤษภ ทาอุรัส คนที่เกิดวันเสาร์ค่ะ คนที่เกิดธาตุลมทั้งหมดเลยนะคะ ลัคนาราศีกุม ลัคนาราศีเมถุน และลัคนาราศีตุลค่ะ คนที่เกิดวันจันทร์นะคะ อาจารย์เป็นอะไรเนี่ย ตื่นมาแล้วหาวแล้วหาวอีก ทุกคนอาจจะงง เอ๊ะ ทำไมเสียงเงียบไปนะ โอ้ อาจารย์หาว อาจารย์ขออภัย ทำไมเช้าแล้วอาจารย์ยัง ซ้ำนะคะ กรกฎธาตุน้ำนะ ขอเปลี่ยนใหม่ คนที่เกิดลัคนาราศีกันนะคะ ธาตุดินเหมือนคนเลย สิงห์นะคะ ซ้ำนะคะ ธาตุไฟ อ่า ธาตุดินมาทั้งหมดเลยนะคะ ลัคนาราศีมังกร พฤษภแล้วก็กันนะคะ โอเค ถ้าไม่มีไม่เป็นไรนะคะ ตรงนี้เป็นพลังโดยรวมนะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูอีกชุดหนึ่งดีกว่านะคะ Romance Angel นะคะ จะบอกอะไรเกี่ยวกับความรักของคุณนะคะ ความรักที่รอคอย แต่ว่ามันคุ้มค่าที่รอจริงๆนะ ตรงนี้ เพราะว่าในที่สุดคุณก็เจอกับคนดีๆ แล้วคนดีๆ คนนี้ก็จะไม่ทำร้ายคุณ ไม่ทอดทิ้งคุณนะนะคะ มันคุ้มค่ากับการรอคอยตรงนี้จริงๆ You deserve love นะคะ You are lovable นะคะ คุณเป็นคนที่สมควรได้รับความรักนะคะ เพราะคุณเป็นคนดี เป็นคนที่น่ารักนะคะ สำหรับเขานะ คุ้มค่ากับการรอคอยนะคะ ตรงนี้ ขอดูซิ Free yourself นะ It's time to take back control of your life อาจจะเป็นการที่ Empress ของเรานะคะ น่าจะติดอยู่ในความสัมพันธ์น่ะ มันต้องปลดปล่อยตัวเองหรือว่าเป็นอิสระมาก่อนถึงจะได้มา รักกันนะคะ กับ Hierophant คนนี้ได้ Getting to know each other นะคะ As you reveal your innermost self to each other you bond deepens นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าคุณได้ทำความเข้าใจกับตัวตนของอีกฝ่ายหนึ่งจริงๆนะคะ คุณจะ deepen นะคะ เอ่อ คุณจะรู้จักเขาได้มากขึ้น เข้าใจเขามากขึ้นนะคะ แล้วมันจะส่งผลดีต่อความรักความเข้าใจในความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ให้มันมีความมั่นคงยืนยาวตลอดไปนะ รู้เขารู้เรา ว้าว ฮันนีมูนด้วย เขามาแล้วจะพาคุณไปเที่ยวด้วยกันนะคะ ตรงนี้ อืม หรือมีสิทธิ์จะได้แต่งงานไปฮันนีมูนกันก็ได้นะคะ ชาวลัคนาราศีมังกร คู่อยู่ไกลหรือคู่เป็นชาวต่างชาติหรือเปล่าคะ หรือถ้าเป็นคนไทยนะ ก็อาจจะเป็นคนที่เป็นคนดีเป็นผู้ใหญ่นะคะ เป็นอะไรที่แบบทำให้ตัวคุณและคนรอบข้างเนี่ยยอมรับในตัวเขาได้ง่ายๆนะคะ ตรงนี้ดีใจด้วยนะคะที่ได้เจอกับคนดีๆนะคะ ชาวลัคนาราศีมังกร ตรงนี้ใครที่เข้ามาใหม่นะคะ หรือยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ณรีด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ครบ สามหมื่น คนแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็อยากจะได้ตามฝันเลยนะคะ ห้าหมื่น คนนะคะ สำหรับ ห้าหมื่น ผู้ติดตามนะคะ ต้องมาลุ้นกันนะคะ ว่าจะได้หรือเปล่าก็ช่วยส่งกำลังใจส่งแรงใจมาให้อาจารย์ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ กับคลิปต่อๆไปขอให้สมหวังในความรักนะคะ ทุกๆคนเลยนะคะ ที่ได้ดูคลิปนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ